ทำไมแฟนถึงไม่ยอมเชื่อใจเราสักทีครับ ขี้ระแวง ขี้สงสัย เพราะว่าเขาเคยทำแบบนี้กับใครมาหรือเปล่าครับนะเขาเคยทำกับแฟนเก่ามาไหม เขาเคยแอบไปหาใครไหมขณะที่คบกับแฟนเก่า หรือว่าตอนที่คบกับเราเนี่ยเขาเคยทำความผิดมาไหมครับเขากำลังคิดว่าเราเนี่ยจะเอาคืนนะ จริงๆมันไม่ใช่นะครับเขาระแวงนะครับ มันเป็นกรรมนะ เพราะคนที่เคยทำความผิดจะขี้ระแวงนะครับ จะคิดว่าคนอื่นเนี่ยต้องทำเหมือนตัวเองนะ มันก็เลยทำให้เขาเป็นทุกข์นะครับ ถ้าอยากช่วยแฟนให้ถามเข้าไปตรงๆครับว่าเคยทำแบบนี้กับใครมาไหม อย่าไปคิดปรุงแต่งว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนตัวเองนะ มันจะทำให้แฟนเราดีขึ้นครับครับ พอดีมีน้องๆถามมานะ สองหมื่น กว่าคนเลยนะครับ พี่ยังไม่ได้ไปตอบเลยนะ โทษทีนะครับ วันนี้ตอบให้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ